องค์พระธาตุพนมถูกสร้างขึ้นครั้งแรก หลังจากองค์พระพุทธองค์ปรินิพพานได้แปดปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ตามตำนานพระอุรังคธาตุได้กล่าวขานเอาไว้ว่า พระมหากัสสปะเถระ นำพระอุรังคธาตุมาประดิษฐานที่นี่ โดยท้าวพญาห้านคร ร่วมกันสร้างเป็นเจดีย์ดินเผา มีประตูทั้งสี่ด้าน บรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และด้วยเหตุนี้ องค์พระธาตุพนมจึงถือเป็นโบราณวัตถุ เป็นโบราณสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เล่าลือกันว่า มีองค์พญานาคราชเจ็ดตน ได้รับบัญชาจากองค์พระอินทร์ให้เฝ้าดูแลองค์พระธาตุพนม องค์พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีวอก และปีมะโรง และเป็นพระธาตุประจำวันเกิดสำหรับบุคคลที่เกิดในวันอาทิตย์ หากได้มีโอกาสเข้ามากราบไหว้สักการะองค์พระธาตุพนม จะทำให้ชีวิตมั่นคงในหน้าที่การงาน ราบรื่นไร้ซึ่งอุปสรรค การเงินที่เคยฝืดเคือง จะคลี่คลายและเบาบางลง ความรักจะยืนยาวมั่นคง ดังองค์พระธาตุพนม พระอริยสงฆ์ผู้เป็นองค์อุปถัมภ์และบูรณะ องค์พระธาตุพนมที่สำคัญได้แก่ เจ้าราชครูหลวงพลสเม็ก หรือยาคูขี้หอม ผู้บูรณะครั้งใหญ่เมื่อกว่า สามร้อย ปีที่แล้ว ลำดับต่อมาคือพระครูวิโรจน์รัตนโนบล หรือหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมือง ผู้บูรณะองค์พระธาตุพนม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ และลำดับต่อมา พระราชวัชรธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ซึ่งได้รับมติอาราธนาเป็นองค์อุปถัมภ์องค์พระธาตุพนมตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน วัดพระธาตุพนมได้มีกำหนดจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มกราคม จนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ และทางวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ได้จัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อเป็นที่ระลึก งานนมัสการองค์พระธาตุพนม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นพระผงของขวัญ หลวงปู่ทวดเปิดโลก พระธาตุพนม คุณป๋องสุพรรณการันตีคุณภาพวัตถุมงคล พี เอส จี เอ สถาบันตรวจสอบวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ให้การรับรองมาตรฐานในการจัดสร้างวัตถุมงคลชัดเจน จำนวนการจัดสร้าง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย องค์ ได้ลุ้นเนื้อ สามสิบเอ็ด รายการ ได้ลุ้นฝังตะกรุดทองคำแท้ เก้าสิบเก้า องค์ ได้ลุ้นฝังตะกรุดเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ได้ลุ้นฝังตะกรุดสามกษัตริย์ สองร้อยเก้าสิบเก้า องค์ พิธีพุทธาเทวาภิเษกสองวาระ วาระที่หนึ่ง หลวงปู่ศิลาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา จังหวัดกาฬสินธุ์ วาระที่สอง อธิษฐานจิตปลุกเสกในองค์พระธาตุพนม ตรงที่บรรจุพระอุรังคธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ในงานวันนมัสการองค์พระธาตุพนม วันที่ ยี่สิบหก มกราคม วัตถุมงคลรุ่นนี้จึงถือเป็นวัตถุมงคลที่ล้ำค่าและทรงคุณค่า โดยมีท่านแม่ทัพภาคที่สอง พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์เป็นประธานฝ่ายฆราวาส มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมาย เข้าร่วมพิธีปลุกเสก หนึ่ง หลวงปู่ศรีจันทร์วัดบึงพลานชัย สอง หลวงปู่ศิลาสิริจันโท สาม หลวงปู่เวิร์นวัดบุรพาโคกเครือ สี่ หลวงปู่ถินวัดคอนสาย ห้า หลวงปู่อุดมทรัพย์วัดเวรุวันธรรมาราม หก หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น เจ็ด พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง แปด หลวงปู่บุญหลาย เก้า หลวงปู่เนียนแก้วคำเพียโร สิบ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม ร่วมบุญเช่าบูชา ลุ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามลุ้น สี่ร้อย บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับห้าลุ้น ห้าร้อย บาทจัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง พระมีโค้ดมีเลขทุกองค์ โดยเฉพาะโค้ดสอสลา ลอลิง เป็นตัวย่อของชื่อหลวงปู่ศิลาสิริจันโท หลวงปู่ศิลาท่านมีดำริให้ต่อโค้ดสอสลาลอลิง เพื่อเป็นการรับรองว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ ท่านเมตตาอนุญาตให้จัดสร้าง และเมตตาปลุกเสกในนามขององค์หลวงปู่ศิลา พระอริยสงฆ์ผู้เป็นองค์อุปถัมภ์องค์พระธาตุพนมรูปปัจจุบัน
นะครับท่านในอำเภอครับครับ รอบที่สาม นะครับได้องค์อุปคุตมาแล้วญาติโยมสาธุการพร้อมกันสาธุ สา ธุ สา ธุ องค์พระอุปคุต ที่ขบวนทางเข้าองค์พระธาตุพนมนะครับ ได้อัญเชิญมาได้ขึ้นนะครับด้วยความเคารพนะครับใจเย็นนะครับ
ทางมาถึงบนพระวิหารหอพระแก้วซึ่งจะมีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับจะเป็นผู้รับองค์พระอุปคุตนะครับขออนุญาตขอพื้นที่ตรงนี้หน่อยนะครับเพื่ออนุโมทนานะครับตอนนี้ พระวิหารหอพระแก้วขอเจ้าหน้าที่เราเคลียร์พื้นที่ด้วยนะครับเคลียร์เส้นทางให้ด้วย ขณะนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา
พระธรรมที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ ที่